พุ่นเด้อค่ะพี่น้องพลัมจูเลีย เคยเว้า เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวย่าง พาไปเบิ่งค่ะ อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง อัน อู้ซุ้มนี่กับแบล็คเบอร์รี่ นี่ นี่กับแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ จูลี่เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ สิพามาเก็บพลัม เพราะว่ามันสุกแล้ว เดี๋ยวมันโล้นถิ่มค่ะ เสียดาย อันพอดีจูลี่ไปตลาดหัวก็มาเด้อพี่น้อง จูลี่ไปตลาดไปซื้อ ไปซื้อแนวกินไปซื้อกับข้าวเบิ่งมี มีแนว มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง <laughs> เอาโลนก็มีบัดเนี่ย ซุ้มโลนก็มีโลนแล้วก็มีค่ะ มันสุกมันเทียคักเนาะพี่น้องเนาะ นั่น มันเทียมันเทีย สุกจนเทียค่ะโลนแล้ว อัน เดี๋ยวเดี๋ยวจูลี่สิเว้าสู่ฟังค่ะ <laughs> อันนั้นเด้อค่ะพี่น้องจูลี่สิเว้าหยังให้ฟังว่าติ พอดีจูลี่ไปตลาดมาค่ะ ไปตลาดมา ไปซื้อกับข้าวเนาะพี่น้องแล้วก็สิซื้อน้ำซื้อน้ำมาไว้กินน้ำพอดีว่าตะกี้จูลี่กินน้ำกินน้ำบ่อกินน้ำสร้างที่ที่จูลี่อันที่ น้ำสร้างแล้วเนาะที่จูลี่ขุดนะคะพอดี พอต่อพอต่อสร้างใหม่จูลี่ก็เลย ก็เลยเอ่อยังบ่ทันได้กิน ยังบ่ทันได้กินน้ำมันสร้างใหม่เด้อค่ะพี่น้องก็สิพยายาม เอ่อ พยายามใส่น้ำสร้างนี่ไปโดนๆซะก่อนเราจั่งค่อยเริ่มกินค่ะพี่น้องค่อยค่อยเริ่มดื่มดื่มน้ำสร้างอันนี้เนาะ จูลี่ก็ไปตลาดมาก็สิเอาน้ำมากินไปซื้อน้ำมากิน ขน ขนน้ำสามแพ็คค่ะแพ็คละสามสิบสอง สามสิบสองขวดค่ะพี่น้องแพ็คละสามสิบสองขวดขนขนน้ำสามแพ็ค ใส่รถ <laughs> ใส่รถแล้วก็เสียวมาจ่ายเงินเนาะพี่น้องเนาะเสียวมาจ่ายเงินอยู่เคาน์เตอร์ <laughs> วันนี้ อันฮอดยามจ่ายเงินแล้ววันนี้พนักงานเขาบอกว่าโอ้ยเขามี limit ว่าซั่นเขามี limit เขาให้คนละ เขาให้คนละเอ่อคนละแพ็คค่ะว่าซั่นนั่นพนักงานก็ได้โอ้ย พี่น้อง จูลี่ก็เป็นยืนหน้าแตกคือเก่าแล้วค่ะ อันนี้เราก็บ่เห็นป้ายเนาะ ไปซื้อก็บ่ได้เบิ่งป้ายค่ะพี่น้อง ไปหยิบเอาน้ำบ่ได้เบิ่งป้าย ว่าเพิ่นมี limit ค่ะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน เพิ่นก็เลย limit ให้ ให้ อั่น ให้เอาน้ำ ให้ซื้อน้ำกันค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นน้ำขาดตลาดสิบ่พอกินกัน สิบ่พอดื่มกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้าร้อนมันร้อนคักปีนี้ นั่นล่ะ <laughs> จูลี่ก็บ่ได้ไปอ่านป้ายเพิ่น ก็บ่รู้เนาะว่ามี limit ไปพ้อก็หยิบใส่หยิบใส่ปกติก็บ่มีเด้อพี่น้อง ปกติบ่มี จูลี่เคยซื้อมาหลายเที่ยแล้ว จูลี่ก็ขนใส่ขนใส่รถโลด บ่เคย บ่มี limit แบบนี้ค่ะ หัวก็มี limit มื้อนี้ล่ะพี่น้อง จูลี่ก็หน้าแตกอยู่หน้าเคาน์เตอร์นั่นล่ะ <laughs> มีเงิน มีเงินก็ซื้อบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มีเงิน มีเงินก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เพิ่นมี limit ค่ะ โอ้ หน้าแตกอีกแล้ว งานนี้พี่น้องเอ้ย นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเก็บอันพลัมกันต่อค่ะบัดนี้ มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ หาเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ได้เล่นได้หัวกันเนาะ โอ้ย <coughs> น้ำมันพายหยอดโยดโยดแล้วพี่น้องเอ้ย ร้อนคักแฮง มันอ้าวคักค่ะ มันอ้าวคัก มาบัดนี้ มาเก็บอันบลูเบอร์รี่ โอ้ยบ่แม่น <laughs> มาเก็บพลัมกันดีกว่าค่ะ บลูเบอร์รี่ พู้นล่ะค่ำๆจั่งค่อยสิได้ไปเก็บ เห็นเหงื่อไหลบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง ไปไปไป โอ้ยร้อน <laughs> มา เก็บพลัมกันค่ะ พู้นเด้อค่ะพี่น้อง เต็มต้นอยู่ค่ะ นี่ พระเอกว่า เจ้าอย่าฟ้าว เจ้าอย่า อย่าเก็บหลายเด้อว่าซั้น เดี๋ยวกินบ่ทันว่าซั้น ให้มันอยู่เทิงต้น ให้มันอยู่นำต้นแล้วก็จั่งค่อยกินหมดแล้วจั่งค่อยมาเก็บอีกเที่ยหนึ่งว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ นี่ งามบ่พี่น้อง เอา เทิงถ่ายเทิงเก็บก็บ่ค่อยคักปานใดดอกค่ะ เดี๋ยวถ้าซั้นให้จูลี่เก็บ เก็บแล้วจั่งค่อยมาเบิ่งกันเด้อค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ เอาเดี๋ยวเก็บแล้วจั่งค่อยมาเบิ่งกันดีกว่า จูลี่เก็บบ่คักค่ะ เทิงเก็บเทิงถ่าย อันนี้แพค่ะ อันนี้แพก็มี แพ <coughs> อันนี้แพจีนนะคะ แพจีน แพจีนหรือแพ แพเจแปนิสเนาะนี่ จำบ่ค่อยได้ ลืมค่ะ ลืม นี่ ลูกเขียวๆนี่ อันนี้แพนะคะ แพ แล้วก็ แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็พลัม นี่ นี่ก็พลัม ซุ้มโลนก็มีค่ะ ซุ้มโลนก็ ลางอันก็นั่นแล้วค่ะพี่น้อง ซุ้มโลนลางอันก็ มีแนวจอแล้ว ห้อยจอแล้ว จูลี่บ่เอาค่ะ นั่น ซุ้มโลน โลนอยู่ในป่า โอ้ดกค่ะปีนี้ ดกดกดก ปีนี้ดกคักค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ได้ถังหนึ่งค่ะ เก็บถังหนึ่ง ยังเหลืออยู่เด้อ ยังเหลือเต็มอยู่เด้อค่ะ เก็บบ่เบิดดอก งานั่นก็บ่ทันได้เก็บ พูด เต็มอยู่ค่ะ อยู่สูงๆพุ่นก็บ่ทันได้เก็บดอกค่ะ น่าสิเห็นอยู่เนาะ <laughs> ว่าแล้วกะ จูลี่กะ เหียย่อยเหียยังอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เมียบ่แม่นเมียฮ้อน มันฮ้อนบ่แม่นเมียเว้าผิด เหียย่อยเหียยังอยู่เนาะค่ะเนาะ สั่นละสนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเก็บพลัมเด้อค่ะมื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย